เผื่อใจไว้ก่อนอย่าเพิ่งทุ่มเทให้ฉันเลย ฉันอาจตกเป็นจำเลยเรื่องทำเธอเสียใจ หากไม่เป็นดังเธอหวังที่ตั้งใจวาดเอาไว้ สุดท้ายคงต้องกลายเป็นผู้ร้ายทำลายเธอ
ชื่ออะไรนะคะ
สุวัจนีค่ะเรียกสั้นๆว่ากิ๊ก
ขอบใจนะ ว้ายตุ๊กตาแดง
แต่ทิ้งเลยอ่ะ
นี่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 โอ้ยตลกมากไงลิลลี่
เชื่อเหอะ
มึงไม่เป็นมึงไม่รู้มึงอย่ามาล้อเล่น
ชื่อผมสิผมเป็นลิปปี้สั้น
แกมันลิปปี้สั้นฉันเนี่ยลิสีดวง
ไม่สายให้โอกาสใจเธอลองมองใครนอกจากฉัน ขอยอมเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคนที่เธอฝัน เพียงแค่นั้นก่อน อย่าทุ่มความสำคัญ
นี่ลิลลี่ศิษย์น้องแขมไงนี่เดี๋ยวสอนมวยให้แล้วถ่ายรูปคู่กันไหมถ่ายรูปคู่กัน
พี่ครับออกรถเลยครับ
พี่ ผมขอร้องกันนะพี่นะ เฮ้ยมันอะไรกันนะกันหนาวเว้ยเฮ้ย
อ๋อ นายนี่เอง คนลามกไม่มีน้ำใจ
เลยแวะเข้ามาดู
เป็นงั้นเองเลยค่ะก็ไม่ได้เป็นไรหรอกนอกจากเขาเป็นเหาค่ะ เอ้ย อ้าว
เอาเปิดประตูลูก พ่อขอโทษลูกพ่อขอโทษ อ้อม อ้อม
ป๊าไม่ต้องห่วง ผม จะฝืนชะตาฟ้าล้างแค้นให้ป๊าเอง
จะส่งพวกเราไปอยู่เขาดินให้หมดเลย ไม่รู้แหละ ยังไงก็ต้องมีพี่เลี้ยง
เฮ้ย เอ็งจะทำได้เหรอลี่
โถพี่ได้สิประสบการณ์ตั้งเยอะเรื่องพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงเด็กนะเว้ยไม่ใช่พี่เลี้ยงนักมวย มันต่างกันนะเว้ย
คนที่ดี ทนรอสักหน่อยปล่อยให้เวลาบอกหัวใจ ฉันคนนี้ที่เป็นไปใช่ไหมที่ต้องการ ให้ความรักเป็นหนังสือเพียงแค่เธอค่อยๆอ่านค้นหาใจของเธอ ให้ความรักเป็นหนังสือเพียงแค่เธอค่อยๆอ่าน ค้นหาใจของเธอ